เก็บ หก แต้ม เบลเยียม พลิกรัวแซง เดนมาร์ก สองหนึ่ง ตีตั๋ว สิบหก ทีมศึก สองพันยี่สิบ ยูโรการแข่งขัน ฟุตบอล สองพันยี่สิบ ยูโรนัด สอง กลุ่ม บี ระหว่างโคนมเดนมาร์ก พบกับปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียม ที่สนาม ปาเกน สตาดิโอนโคเปนเฮเกน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดเกมมาเพียงแค่ สอง นาที เดนมาร์ก เจ้าถิ่นมาได้ประตูออกนำ หนึ่งศูนย์ เจสัน เดนาเยอร์ จ่ายบอลขึ้นหน้าพลาดโดน ปิเอาลบเอมิน ฮอยเบิร์ก ตัดได้ก่อนไหลให้ ยุสสุบ โพนเส้น ซัดเสียบเสาเข้าไป นาทีที่ห้าเจ้าบ้านยังเดินเกมบุกต่อเนื่อง โยอาคิม เมเล่ ลากหลบ โทบี้ อัลเดอร์ไวเรน ก่อนซัดในเขตโทษทางซ้าย แต่ติโบ กูกตัว พุ่งออกมาล้มตัวขวางเอาไว้ได้ นาทีที่ สามสิบห้า นิ้วทัพโคนมยังทำเกมได้ดีกว่า และเกือบได้จาก มิคาเกน ดามการ์ด ที่เก็บบอลได้หน้าเขตโทษก่อนปันด้วยขวาหลุดเสาสองออกไปนิดเดียว หมดคอรอสระอึเอกเอกงอแรก เดนมาร์ก นำอยู่ หนึ่งศูนย์ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลัง นาทีที่ ห้าสิบห้า เบลเยียม มาตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากจังหวะที่ โรเมลู ลูกากู ลากบอลขึ้นหน้าก่อนไหลให้ เควิน เดอะบารอย แตะหลบแล้วผ่านถึง ทอการ อาซา ซัดตุงตาข่าย นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ทีมเยือนได้ใจ โรเมลู ลูกากู พาบอลออกริมเส้นก่อนเปิดให้ เอเดน อาซา ผ่านเร็วถึง ทอการ อาซา ไหลต่อให้ เควิน เดอะบารอย วิ่งมากดเสียบเสาเข้าไป เบลเยียม แซงนำ สองหนึ่ง จบเกม เบลเยียม รัวแซงเอาชนะ เดนมาร์ก สองหนึ่ง เก็บชัยเป็นนัดที่สองติดต่อกัน คว้า หก คะแนนเต็ม การันตีการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่แน่นอนแล้ว